อันนี้อะไรลูก W A I K L วะไหนเอลนี่เหรอพ่อก็ไม่รู้ W A L K อ่าว่า walk walk แปลว่า walker walk แปลว่า เดินถูกต้องลูกเขียนไปลูกฟังพ่อนะครับออกจากโรงเรียนลูกเอวอว a l k แปลว่าเดินเขียนตัวใหญ่ลูกเออเดิน R u n อ่านว่าวิง่งรันรันแปลว่าวิง่งอ่ะเขียนวิ่งลูกเขียนตัวใหญ่ลูก คไม่โทรค่ะมันใจใสไปไม่โทรค่ะอืมรันวิ่งอืมวิ่ง a n t n n แปลว่ามดมดเห็นมดลูกเห็นตัวใหญ่ลูก ออหมดรักพ่อไหมครับรักครับออกจากเรียนลลูกต้องเป็นกอไก่แอนอะไรนะต้องเป็นกอไก่ใหไหมข้างหลังต้องเป็นกอไก่เป็นกอไก่มันก็โมกเลย S, S N อะไรบนี้เอสเอ็นรู <S <S ้เนี่ย A K E อ่านว่าแมคโคงูเอองูภาษาอังกฤษเรียกว่าสะสะสะอะไรสะกระเบือ